สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการทดสอบระบบลานจอดรถอัจฉริยะนะครับ วันนี้เราก็จะทดสอบการถอยรถเข้ารถออกจริงๆกันนะครับ เริ่มจากการถอยรถเข้าช่องจอดรถกันนะครับ ครับ จากไฟที่บอกสถานะนะครับ ด้านบนช่องจอดรถนะครับ จากที่เป็นสีเขียวนะครับ ก็จะดับลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ จากที่ช่องจอดรถนะครับ ที่เป็นสีเขียวก็จะเป็นสีแดงนะครับ แสดงถึงว่าช่องจอดรถของเราไม่ว่างแล้วนะครับ เพราะว่ามีรถเข้ามาจอด ใช้งานครับ ครับ แล้วก็ในระบบของเราเนี่ยสามารถรองรับได้เป็นพันช่องจอดรถนะครับ แต่ในตัวต้นแบบเนี่ยเราจะขอแสดงเป็นเพียงแค่ 10 ช่องก่อนละกันนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่า กลางวันนะครับ แล้วหลอด LED เนี่ยมันไม่ค่อยเห็นนะครับ มันก็จะสว่างไม่ค่อยเห็นนะครับ ถ้าไงลองสังเกตสักนิดนึงนะครับ เห็นไฟสีแดงๆก็ ถ้าติดเนี่ยก็คือว่าช่องจอดรถไม่ว่างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะลอง ถอยรถออกมาจากช่องจอดรถนะครับ เมื่อถอยรถมาปุ๊บ จากที่เป็นสีแดงนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ก็แสดงถึงช่องจอดรถของเราว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ